นี้เราทำการซักพรมนะครับ ดูน้ำที่ออกมานะครับ เราก็จะเห็นได้ชัดว่าจะมีคราบแบบนี้นะ พวกกาแฟชาหกนะครับ เยอะมากๆนะนี่ สวัสดีครับ Birdtornado รถมือสองนะครับ วันนี้กลับมาอีกครั้งกับการทำ car detailing นะครับ ก็เป็นคันนี้เลยนะครับ Civic FD นะครับโฉมนี้สีขาวนะครับ ลูกค้าก็อยากทำความสะอาดซักเบาะซักพรมนะครับ เดี๋ยวเรามารื้อกันดูนะว่าต้องทำอะไรบ้าง แล้วก็จุดไหนที่เราจะเจอเป็นพิเศษ เดี๋ยวไปดู before ก่อนรื้อกันนะครับ ไปดูกัน อันนี้ในส่วนงานภายในนะครับ ก็จะเห็นได้ชัดเจนว่าเบาะมีเลอะนะครับ แบบนี้เลย คราบต่างๆนะครับ ตัวนี้เป็นเบาะผ้านะครับ เราจะใช้เครื่องซักอยู่แล้วนะ พรมนะครับ ถ้าดูแบบนี้เลอะแน่นอนนะมือข้างนะครับ คลีนให้แต่พวกนี้นะครับ พวกนี้ก็จะไม่ออกนะครับ อันนี้มันเป็นรอยถลอกไปแล้วนะครับอ่าเดี๋ยวมาดูด้านหลังนะครับ ก็จะเห็นได้ชัดว่านี่นะฮะเบาะผ้าก็จะมีคราบการใช้งานต่างๆ แบบนี้นะ พวกนี้เราต้องรื้อมาซักนะครับ สีเบาะจะหมองนะครับ ด้านหลังนะฮะพวกนี้นะครับ ชัดเจนนะ พรมนะครับ เดี๋ยวเรารื้อนะแผงข้างนะครับ รอยมือต่างๆนะครับ อันนี้บริเวณฝาท้ายนะครับ เดี๋ยวเราจะรื้อออกมาเพื่อทำการซักพรมนะครับ ซักชิ้นส่วนต่างๆนะครับอ่าเดี๋ยวไปดูกัน นี่นะครับเบาะผ้านะครับ เราจะเห็นร่องรอยการใช้งานได้ค่อนข้างชัดนะครับ ก็จะเป็นพวกคราบเลอะต่างๆนะ เดี๋ยวเรามาดูสีน้ำตอนซักนะดำแน่นอนนะอันนี้พวกงานแผงประตูนะครับ ฝั่งนี้ก็จะไม่ค่อยเท่าไหร่นะ นี่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันในส่วนห้องเครื่องนะครับ อีกทีหนึ่งวันนี้นะครับ ในส่วนของห้องเครื่องนะครับ ก็จะค่อนข้างเลอะนะครับ มีฝุ่นนะครับ การใช้งาน อันนี้ลูกค้าเพิ่มการล้างห้องเครื่องด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะล้างให้นะ ตัวนี้สีนะครับ ก็จะมีคราบการใช้งานนะครับมีฝุ่นนะครับ แล้วก็คราบไคลนะ สีขาวเป็นธรรมดานะครับ อันนี้นะครับ เดี๋ยวเราทำการล้างนะพวกนี้ นี้เราก็ดูงานเรียบร้อยแล้ว อีกจุดหนึ่งนะครับ ฝากระโปรงนะ นี่ฝากระโปรงก็จะเห็นนะครับ มีรอยจุดๆพวกนี้นะครับอ่านี่นะฮะพวกอันนี้จะเป็นพวกคราบหนักนะครับ หรือบางอันจะเป็นพวกยางมะตอยนะ เดี๋ยวเรามาดูกัน อันนี้นะครับ เป็นส่วนที่เรารื้อออกมาแล้วนะครับ งานเบาะนะ ก็จะมาเรียงเห็นแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการไล่ซักนะครับชิ้นส่วนพลาสติกต่างๆนะครับเดี๋ยวเรามารื้อทำความสะอาดด้านนอก นะครับแล้วก็งานพรม ตอนนี้เราเอาพรม ต่างๆออกก่อนนะ ตอนนี้กำลังทำการรื้อนะครับพรมภายใน ในส่วนของงานพรมภายในนะครับหลังจากรื้อเสร็จเนี่ยเราจะเห็นตัวถังต่างๆนะครับแบบนี้ แล้วเดี๋ยวเราจะทำการดูดฝุ่นเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็จะยกออกมาซักด้านนอกนะครับ ในส่วนของพรมนะครับอันนี้เราจะเห็นชัดเจนนะ นี่ นะครับสิ่งที่อยู่ในพรมนะเดี๋ยวเราต้องซัก นะครับคันนี้เคยซักพรมนะครับมาแบบใช้ตัวปั่นไม่ดีนะ พรมจะเสียแบบนี้นี่เห็นไหมครับ พรมมันจะขึ้นขุยนะอย่างเงี้ยเราไปแปรงหนักเกินไปนะ ซ่อมไม่ได้นะครับแบบนี้ คือ อุ้มใหม่อย่างเดียว นะมันขุยหมดแล้วแต่ว่าก็ยังใช้ได้อยู่นะครับเพียงแต่ว่ามันจะไม่สวยงามแล้วนะ เดี๋ยวเราซักนะครับ พร้อมกับชุดพรมพื้นทั้งหมดอันนี้เดี๋ยวเราจะทำการซักให้นะ นี่นะครับ เดี๋ยวซักสองฝั่งเลย อันนี้เราทำการซักพรมนะครับ ดูน้ำที่ออกมานะครับ อ่านี้เราลงน้ำยาซักแล้วเราก็ทำการฉีดได้เลย อย่างน้อยก็ประมาณสองรอบนะครับน้ำยาในการซักพรมแต่ละรอบนะ อันนี้เราทำการ ซักเบาะนะครับก็ใช้ตัวดูดนะ ส่วนด้านหลัง อันนี้เราทำการซักสายเบลต์นะครับ อันนี้เราซักทุกขั้นตอนนะครับ ลงน้ำยานะครับเบลต์จะหอมมากๆนะอันนี้ก็จะเป็นพรมซักเสร็จแล้วเราตากไว้นะครับ แล้วเราจะฉีดเบลต์ไปนะครับ อันนี้เราทำการซักเบาะนะครับก็ลงเป็นแฟบน้ำนะครับแล้วก็ตัวน้ำยาซักเบาะผ้านะ แปรงแบบนี้เลยแล้วก็เดี๋ยวดูดทีเดียวนะครับ สะอาดแน่นอน ดูสีน้ำ น้ำนะครับก็จะออกมาแบบนี้เลย แบบสีโคลนเลยนะครับ หลังจากรื้อพรมมาแล้วนะครับเราก็จะเห็นได้ชัดว่า จะมีคราบแบบนี้นะ พวกกาแฟชาหกนะครับเยอะมากๆนะนี่ ทั้งคันเลยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการคลีนให้ทั้งหมดเลยนะแบบนี้ นะครับมันจะออกได้กว่า แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าไม่ใช่คราบหนักแบบนี้ออกอยู่แล้วนะครับพวกเนี้ย เดี๋ยวคลีนให้นะครับนี่ขั้นตอนทำความสะอาดตัวถังนะครับเราจะลงน้ำยานะครับแบบนี้ เออแล้วก็ทำความสะอาดได้เลย จากล้างห้องเครื่องเสร็จนะครับเราต้องทำการเป่าลมทุกส่วนนะครับตามหัวปลั๊กต่างๆให้แห้งนะครับเด็ดขาดนะครับ เป่าไล่ไปเลยนะ ทุกซอกทุกมุมนะครับแล้วก็พวกหัวสวิตช์นะครับ นี่นะครับเราก็ทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะใส่ล้อไหลลงไปเหมือนเดิมครับ นี่ทำการประกอบเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเหลือขั้นตอนสุดท้ายนะก็จะทำการ ใส่ ลงแว็กต่างๆนะครับ เพื่อให้ เคลือบนะครับให้มันเงาแล้วก็ กันฝุ่นเกาะนะครับ จะเห็นได้ชัดนะครับว่า ตัวเบาะเนี่ยใสกว่าเดิมเยอะเลยนะครับ นี่หลังคานะครับก็ทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับ ซักเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะเหลือยันนิดหน่อยนะครับนี่ เบาะนะครับ สะอาดเลยนะนี่ แล้วก็ในรถจะมีกลิ่นหอมนะครับ